โอ้ my god เยโด เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน หนึ่งพันสามร้อย บาททุกคนเอาเรื่องว่ะ โอ้ เจยังไง รอบสุดท้ายแล้วทุกคน
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid. What's happening? What's happening?
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับช่องเจ๊เหมียวพาปั่นนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับหน้าเว็บไซต์ RG3OK นะคะ วันนี้เจ๊จะมาเล่นเกมเอ่อดอกไม้ไฟ เออ ดอกไม้ไฟเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจ๊นะจ้า วันนี้เจ๊มีทุนมา สองร้อย บาท อันดับแรกเราก็กด bet สี่สิบ บาทเลยเนาะ กด bet สี่สิบ บาทแล้วมันก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ scatter ยังไงช็อตนี้ scatter ตกไหม scatter อุ้ยอุ้ย มีลุ้น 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 ยังไง ยังไง ยังไงคะ ยังไง ยังไง ยังไงเอ่ย โอ้โห โอเค พลาดไป ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีเพิ่มอีกลด bet ไปเป็น ยี่สิบ บาท เออ ยังไงคะ อุ้ย เอ มา ยังไง ยังไงต่อ ยังไงต่อเอ่ย เค สวย ช็อตนี้ ยังไงต่อจ๊ะ ยังไง ตกหรือเปล่า โอเค ยังไงต่อคะ ยังไง อือฮึ ยังไงต่อจ๊ะ ยังไง scatter จะเข้าหรือเปล่า scatter โอเค สวย ยังไงต่อคะ เอ เอามา มาอีก เรื่อยๆ มาอีกจ้ะ เออ ความปังอะเนาะ ยังไงต่อ ยังไงคะ เราก็ยังอยู่ที่ bet อุ้ย Q ช็อตนี้ สองร้อยสี่สิบ ทุกคน ยังไงต่อ อุ้ย แตกรัวเลย ยังไงต่อ โอ้โห สวย สวย สวยมาก เออ เลิศ เพิ่ม bet ไป หกสิบ เออ ใจป้ำมาก วันนี้ วันนี้ bet หกสิบ นี่ถือว่าสูงอยู่นะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อความปังของเรานะจ๊ะ scatter ยังไง ยังไงเข้าหรือเปล่า scatter scatter อืม ไม่ลงอ่ะ เอ้ย เฮ้ย ทุกคน scatter เข้าอ่ะ เฮ้ย scatter เข้าอ่ะ เออ เลิศหนอ เออ สิบรอบมาจ้ะ มา เฮ้ย J โอเค bet หกสิบอ่ะทุกคนเข้า scatter เออ K ยังไง K ยังไง ดอกไม้ไฟ เออ ยังไงต่อคะ ตกมาอีกไหม โอเค ยังไงต่อจ๊ะ J เออ มา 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 ต่อ อุ้ย J อุ้ย สวย Y มาทุกคน เออ ตกไหม มันจะตกหรือเปล่า มันจะตกหรือเปล่า สามรอบสุดท้าย สามรอบสุดท้าย อุ้ย ช็อตนี้ โอ้โห โอ้โห ช็อตนี้สวยมาก ช็อตนี้ สวย เอาอีก มาอีกจ้ะ เพิ่มอีก โอ้โห คิวมา คิวมาไงต่อ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เยโด เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยบาททุกคน เอาเรื่องว่ะ โอ้ เจยังไง รอบสุดท้ายแล้วทุกคน รอบสุดท้าย ยังไงต่อจ๊ะ ยังไงต่อ รอบสุดท้ายมาหรือเปล่า โอ้โห รอบสุดท้ายของเรา เราก็ได้ เอ่อ ไป สองพันหกร้อยนะทุกคน โอ้ ทุนสองร้อยได้บวก สองพันหกร้อย เบ็ดหกสิบ เออ เลิศ เลิศ บอกเลยเลิศ นะจ๊ะ บอกเลยว่าเลิศมาก อ่ะ ก็ ทุนสองร้อยได้บวกมา สองพันแปดร้อย ก็ เลิศอยู่นะทุกคน เออ ก็ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะทุกคน เจ๊ก็ เอ้ย มาอีก <laughs> เจ๊กดเล่นๆนะเนี่ย มันยังมา มาไหม ตกไหม โอเค เจ๊ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เราได้กำไรเหลือๆแล้วอะทุกคน เออ สำหรับใครที่สนใจเจ๊จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเจ๊ด้วยนะ บ๊ายบาย อืม มันยังไม่จบเลย
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid. What's happening? What's happening?